กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ คุณผู้ชมเองค่ะยังสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านเข้ามาที่ 4689988 4689988 กันได้นะคะ เรื่องของการศึกษาถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้เรายังอยู่แล้วก็พูดคุยกับทางด้านของรองศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดร.สุมิตรสุวรรณค่ะ ท่านพูดหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาข้อที่มันจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาข้อเสียข้อด้อยเป็นอย่างไร รวมไปถึงนะคะหนึ่งในประเด็นที่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนั่นคือเรื่องของคนที่มาเป็นบุคลากรทางด้านของครูเอง อาจารย์คะต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้หลายคนมีมุมมองว่าทั้งเรื่องของการบริหารตัวของคุณครูเองเนี่ยมองว่าน่าจะเป็น เข้าไปบริหารซะมากกว่านอกจากจะเป็นการสอนเพียงอย่างเดียว และบางท่านนั้นก็อาจจะอายุยังน้อยด้วยเข้าสู่การบริหารแล้ว อาจารย์มีมุมมองอย่างไรคะสำหรับประเด็นนี้ค่ะ
ครับก็เห็นด้วยว่าตอนนี้คนอยากเป็นผู้บริหารเพราะว่าหนึ่งมีอำนาจ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็ไม่ต้องสอน สามเนี่ย คนที่ไปเป็นผู้บริหารก็อายุน้อยๆเริ่มจากอายุ30ต้นๆก็เป็นละซึ่งผมไม่เห็นด้วยการที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็ต้องสอนมาถึงช่วงหนึ่งเช่น10ปี15ปีพอมีประสบการณ์ในการทำงานมากพอสมควรเนี่ยค่อยไปเป็นผู้บริหารแล้วก็ควรจะเริ่มจากรองผู้อำนวยการก่อนอันนี้หลายคนก็ไปเป็นผู้อำนวยการในโรงเรียนขนาดเล็ก
ค่ะ คือโดดข้ามไปเลยนะ
โดดข้ามเลยไปโรงเรียนขนาดเล็กแล้วขึ้นมาขนาดกลางแล้วขึ้นไปขนาดใหญ่แล้วก็ไต่ไปเรื่อยซึ่ง
ค่ะ
มันทำให้ขาดครูดีๆไปอีกส่วนหนึ่งวันนี้เนี่ยหลักสูตรไหนในมหาวิทยาลัยที่เปิดหลักสูตรปริญญาโทบริหารการศึกษาเนี่ยมีครูไปเรียนเยอะมากจนมีคนบอกเอาแล้วไม่เรียนทางหลักสูตรและการสอนการวัดผลอะไรแล้วหรือ
ค่ะ
ก็สุดท้ายก็เริ่มมีการออกกฎว่าจะไปเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องอายุขนาดไหนสอนมากี่ปีถึงจะไปเป็นได้อันนี้ก็เป็นปัญหาอีกส่วนหนึ่งว่าเรามีคนอยากเป็นผู้บริหารเยอะแต่ไม่มีคนอยากเป็นครูที่ทำการสอน อีกแนวคิดหนึ่งเนี่ยสภา การศึกษาแห่งชาติสกสก็พยายามทำแผนปี 60 ถึง 74 15 ปีก็มีแนวคิดที่จะเปลี่ยน ให้ผู้บริหารเนี่ยอยู่ในตำแหน่งแค่ 4 ปีอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยมันจะทำให้ขาดผู้บริหารมืออาชีพ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สอนมาแล้วอยู่ไปนั่งบริหาร 4 ปีเนี่ยเขาไม่เข้าใจ แต่มันต้องการคนที่มีประสบการณ์มีความรู้ความคิด แล้วเป็นมืออาชีพในการบริหารเพราะฉะนั้นเนี่ยพอทำงานถึงช่วงหนึ่งมีประสบการณ์เขาก็จะไปเรียนต่อทางด้านบริหารแล้วขึ้นไปเป็นฝ่ายบริหารซึ่งเริ่มจากอาจจะเป็นผู้ช่วยหรือเป็นรองก่อนแล้วถึงจะเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ค่อยขึ้นไปเรื่อยก็แปลว่าวันหนึ่งจะเป็นผู้อำนวยการได้อาจจะต้องอายุสัก 40-50 แล้วไม่ใช่อายุ30จบปริญญาตรีมาสัก
อืม
7-8 ปีจบปริญญาโทบริหารแล้วมาเป็นผู้อำนวยการแล้วผมคิดว่าประสบการณ์ยังน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรที่
อืม
ที่เขาจะขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารโรงเรียนได้
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะก็อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยก็น่าจะตรงประเด็นเลยนะคะแน่นอนว่าจริงๆแล้วคนที่จะขึ้นมาอยู่ฝ่ายบริหารได้แน่นอนว่าจะต้องมีความรู้แล้วก็รอบรู้ถึงเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะแล้วสิ่งที่สำคัญอายุก็จำเป็นด้วยส่วนหนึ่งค่ะอาจารย์คะแต่ว่านอกจากประเด็นเรื่องของการบริหารที่เกิดขึ้นตรงนี้เรื่องของโครงสร้างเองให้อาจารย์ช่วยพูดหน่อยดีกว่าว่าปัจจุบันนี้แล้วก็ตั้งแต่อดีตนั้นมันมีปัญหาอย่างไรกันบ้างคะเหรอคะเรื่องของโครงสร้างทางการศึกษาที่เกิดขึ้นค่ะ
คือที่ผมพูดในช่วงต้นนะว่ายุคหนึ่งเนี่ยโครงสร้างกระทรวงก็ไปอยู่กระทรวงครูไปอยู่กระทรวงมหาดไทยยุคถัดมาก็มาเป็น14กรมยุคถัดมาเราก็ออกเป็น5แท่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ทางคสช.ได้ประกาศ มาตรา44คำสั่งที่ 10/10 กับ 11 เรื่องให้ยุบ เขาเรียกว่าอนุกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรืออกคส.ถามว่าทำไมต้องยุบ
ค่ะ
วันนี้เราต้องพูดความจริงถ้าเราไม่พูดความจริงเนี่ยปัญหาก็แก้ไม่ได้การจะโยกย้ายครูอยู่ที่อนุกรรมการชุดนี้
อืม
และก็มีการเรียกรับเงินกันเป็นกิโลเมตร
โอ้โฮ
เช่น100 กิโลเมตรคิดมากี่บาท
ค่ะ เออ
1,000กิโลเมตรคิดไปกี่บาท
ค่ะ
ครูก็ต้องเสียเงินจำนวนหนึ่งเพื่อจะโยกย้ายกลับบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำออกคำสั่งยุบอกคส.ลงไปแต่ สิ่งที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยคือให้ตั้งภาคกับจังหวัด ส่วนนี้ผมได้คุยกับคณะทำงานของสนช.ไปโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วย การที่มีสายการบังคับบัญชายาวเนี่ยด้วยการมีภาคมีจังหวัดมีเขตมีโรงเรียนมันจะทำให้ขั้นตอนสายงานเนี่ยยาวมากซึ่งมันผิดหลักการกระจายอำนาจผมบอกแล้วว่าการกระจายอำนาจต้องกระจายไปให้สถานศึกษาก็แปลว่าไม่ควรจะมีขั้นตอนเยอะรับนโยบายจากส่วนกลางหรืออะไรมาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
หน่วยปฏิบัติคือโรงเรียน ฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยต้องทำหน้าที่การสอนเพราะฉะนั้นกระทรวงเนี่ยมันไม่ควรจะมีขั้นตอนสายงานที่ยาวเกินไปเดิมเนี่ยเราแบ่งเป็น225เขต ก็เข้าใจได้ว่า225เขตเนี่ยมันกว้างเกินไป วันนี้ข้อเสนอส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากให้เขตจังหวัด คือเห็นด้วยที่มีศึกษาธิการจังหวัด ก็คือดูระดับเขตจังหวัด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ติดยึดเรื่องผลประโยชน์ของบุคคลเนี่ย เขตพื้นที่225เขตอาจจะไม่จำเป็นต้องมีแล้วก็ใช้เขตจังหวัดเป็นการเขตแบ่งพื้นที่ซึ่งก็แบ่งตามเขตการปกครองของกระทรวงมหาดไทย
อืม
แต่ก็ไม่เห็นด้วยอีกที่จะเอา ประธานคณะกรรมการการศึกษาจังหวัดเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดต้องยอมรับว่าคนเราเนี่ยมีความถนัดความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อืม มันไม่เหมือนกันนะคะเออค่ะ
มันไม่เหมือนกัน ถ้าถามผมเนี่ยท่านการศึกษาจังหวัดท่านควรจะทำหน้าที่เป็นประธานการศึกษาจังหวัดแล้วก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ไปร่วมเป็นคณะกรรมการเพื่อกำกับดูแลการศึกษาในจังหวัดดังนั้น หรือไม่อีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็หาผู้ทรงคุณวุฒิในแต่จังหวัดเป็นประธาน
อืม
แล้วให้ท่านการศึกษาจังหวัดเนี่ยเป็นเลขานุการ
อืมค่ะ
แล้วก็เชิญผู้ที่มีความรู้เรื่องการจัดการศึกษาเนี่ยมาดูแลการศึกษาในแต่จังหวัดนั้นๆมันโดยการจัดโครงสร้างตรงนี้ถ้าจะลดขั้นตอนสายงานและลดคนลงเนี่ย กระทรวงไม่ควรจะใหญ่โตและก็ไม่ควรจะสร้างสายงานขั้นตอนให้มันยาวนั่นก็แปลว่าเราก็มีกระทรวงลงมาที่จังหวัดแล้วก็ไปที่โรงเรียน
อืม อืม อืม
ก็แค่3ขั้น
คือพูดง่ายๆพอมันมีหลายขั้นตอนมันก็มีความยุ่งยากขึ้นอะนะคะคือตัดขั้นตอนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยคือมันจะรวดเร็วแล้วก็สะดวกกว่าแล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยเออ
ใช่ครับ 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 ใช่และที่สำคัญคือลดจำนวนคนลง
ค่ะ
พอมีภาคมีจังหวัดก็ต้องมีคนไปอยู่มีคนไปอยู่ก็ต้องใช้งบประมาณ
จริงค่ะ เออ
วันนี้เนี่ยมีคนวิเคราะห์ให้ฟังว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีข้าราชการอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนซึ่งในต่างประเทศในกระทรวงเขามีอยู่มาสัก 400-500 คน
โอ้โฮต่างกับเราเป็น10เท่าเลยนะ
10 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเนี่ยปัญหาที่คุณครูเขาบอกมาตลอดคือมันไม่มีคนอยู่โรงเรียนขนาดเล็กคือภาพรวมของครูทั้งประเทศเนี่ยไปเกินจริงมีเกินจริง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่โรงเรียนเล็กๆในชนบทประมาณ10,000กว่าโรงเรียนขาดแคลนครู
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมค่อยพูดต่อว่า
ค่ะ
แล้ววิธีจัดสรรตำแหน่งเนี่ยจะทำยังไง
อืม
แต่นี้โครงสร้างพอมันออกมาเป็นอย่างนี้มันก็ทำ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูพระราชบัญญัติการจัดระเบียบกระทรวงสาธารณสุขอีกทีหนึ่งว่าจะทำแบบไหนตอนนี้วันนี้ทางกระทรวงได้ร่างคร่าวๆมาเนี่ยจะกลับไปเป็นประมาณ7กรม
อืม
คือไม่ถึงกับ14กรมเมื่อปี2520กว่าๆเป็น7กรมคือหนึ่งในนั้นจะต้องมีกรมวิชาการคอยดูแลแล้วประถมกับมัธยมเนี่ยก็จะแยกกันเป็นกรมประถมกับกรมมัธยม
ค่ะ อืม
ก็พอจะน่าจะออกมาได้
ค่ะ
แล้วต้องภาคกับจังหวัดเนี่ยเขตเนี่ยต้องมานั่งคิดให้ดีว่าควรจะมีหรือไม่มีโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะมีน่าจะเป็นกรมแล้วมาที่จังหวัดแล้วก็ไปที่โรงเรียนเลยก็จะทำให้มันเร็วขึ้น คนที่มีตำแหน่งอย่าเพิ่งไปคิดว่าตำแหน่งตัวเองจะหายเงินเดือนจะหายนะหลักการคือเงินเดือนไม่ลดยศเท่าเดิม
อืมค่ะ
คือท่านยังมีตำแหน่งอยู่เพียงแต่ตำแหน่งท่านจะอยู่ตรงไหนไม่รู้เงินเดือนท่านยังมีอยู่ท่านต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศคือถ้าคิดประโยชน์ของตัวเราเนี่ยเราไม่มีตำแหน่งนั้นเราต้องสร้างตำแหน่งขึ้นมาเช่นมีภาคมีจังหวัดอันเนี้ยมันยิ่งทำให้ ความล่าช้าขั้นตอนหรืองบประมาณไปอยู่ตรงนั้นเยอะ ประเด็นต่อมาเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขมีเงินที่จะไว้สำหรับการพัฒนาเช่นพัฒนาครูเนี่ยประมาณ 24,000 ล้าน
อืม
มีเงินที่จะทำอยู่ 24,000 มีโครงการอยู่ประมาณ180 กว่าโครงการ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นอะไรที่ดึงคุณครูออกจากโรงเรียนไปอบรมไปอบรมไปอบรมเพราะฉะนั้นถ้าแค่จัดโครงการละ1วันเนี่ยก็180วันโรงเรียนเปิดเทอมเนี่ยแค่ประมาณ200กว่าวัน
อืม โอ้ ค่ะ
นั่นก็แปลว่าครูผัดกันออกไปอบรมจนไม่มีเวลาจะอยู่กับโรงเรียน
อืม
เพราะอันนี้ก็เป็นเรื่องของนโยบายในการบริหารกระทรวงสาธารณสุขซึ่งไม่ควรจะใหญ่โตหรือสร้างสายงานให้มันยาวนักควรจะลดขั้นตอนลงแล้วก็ไปอยู่ที่โรงเรียนหรือสถานศึกษาเป็นหลักใหญ่
อืม ค่ะค่ะอาจารย์คะเพิ่มสักนิดได้ไหมคะคือหลายคนก็มองว่าโดยเฉพาะคุณครูที่อยู่ชนบทเองเนี่ยงบประมาณเนี่ยแน่นอนว่าเขามีการตั้งงบไว้แต่ว่าเงินมันอัดฉีดไม่ถึงสักทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาอุปกรณ์การเรียนการสอนเองตรงนี้มันเพราะอะไรเหรอคะอาจารย์
มันมีวิธีการจัดสรรเงินไปที่โรงเรียนเขาดูจำนวนเด็ก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเด็ก 20 คนก็ได้เงินมาแค่สมมติว่าคนละหมื่นก็ได้แค่
ค่ะ
200,000
อืม
เพราะฉะนั้นยิ่งโรงเรียนเล็กๆในชนบทซึ่งมีเด็กไม่เกิน120 คนเนี่ยมันมีเงินอยู่ไม่กี่หมื่นบาทในการบริหารโรงเรียนมันจะไปได้วัสดุอุปกรณ์จะได้คุณครูมาได้ไงคือการจัดสรรครูกับจัดสรรเงินเนี่ยใช้หลักคิดเดียวกัน
อืม
คือดูจำนวนนักเรียนถึงจะจัดสรรมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้รัฐบาลต้องจัดสรรใหม่
อืม
มันต้องจัดสรรเกินความจำเป็นขั้นพื้นฐานก่อน เช่นเรื่องงบประมาณเนี่ยถามว่าโรงเรียนมีความต้องการอะไรบ้าง จัดสรรมาให้พอก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าโรงเรียนมีเด็กเยอะขึ้น ค่อยจัดสรรเพิ่มตามจำนวนเด็ก เช่นเดียวกับคุณครู
อืมค่ะ
โรงเรียนหนึ่งเนี่ยมีอย่างน้อย6ชั้นปียังไม่รวมอนุบาลนะครับ
ค่ะ
ถ้ารวมอนุบาลเข้าไปอีก3ก็จะเป็น9งั้นสมมุติว่าโรงเรียนหนึ่งไม่มีอนุบาลเนี่ยมีตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 มีเด็กชั้นละ10คน6ชั้น60คนมีคุณครูได้แค่2หรือ3ท่าน
อื้อฮือค่ะ
ถามว่าคุณครูจะสอนเด็กยังไงในเมื่อมันมีอยู่
อืม
3 6ห้องเรียนมีครูอยู่2ท่านไม่มีผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะ
ในนครปฐมเนี่ย ผมทำวิจัยเรื่องโรงเรียนขนาดเล็กอยู่มีโรงเรียนขนาดเล็กอยู่10กว่าโรงเรียน
อืม
ในบริเวณเดียวกันขับรถไปสัก20กิโลเนี่ยมีอยู่4โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กคือมีเด็กไม่เกิน120มีปัญหาตามที่เราพูดมาสักครู่เนี่ยเยอะมากๆตั้งแต่ไม่มีครูไม่มี
ค่ะ
ครูที่มีแต่จบไม่ตรงวิชาเอกนะไม่มีครูไม่มีผู้อำนวยการ
ค่ะ
งบประมาณได้มานิดเดียวทำอะไรไม่ได้เด็กมีปัญหาฐานะทางบ้านยากจน
อืม
ครอบครัวไม่สนใจ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มีโรงเรียนแบบนี้ในเมืองไทยอยู่หมื่นกว่าโรงเรียน
โอ้โฮเป็นจำนวนมากเลยนะ
โรงเรียนทั้งหมดเนี่ย 30,000กว่าโรงเรียน
ค่ะ
แต่ภาพอัตราครูที่ผมบอกทั้งประเทศเนี่ย ครูเกิน เพราะว่าพอบรรจุโรงเรียนในชนบทได้ก็ย้ายกลับโรงเรียนในเมืองใหญ่ไม่มีใครยอมลำบากอยู่ตามแนวชายแดนหรือตามพื้นที่ในชนบททางไกลเพราะว่ามันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและตัวเองก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ วันนี้เนี่ยรัฐบาลพยายามแก้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากก็คือโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นก็คือรับเด็กที่จบในท้องถิ่น
อืม ค่ะๆ อืม
กลับมาเรียนที่คณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์
ค่ะ
5 ปีกลับไปบรรจุที่
อืม
ภูมิลำเนาเดิม
ในพื้นที่ของตัวเอง
ในพื้นที่เดิม
คือเพื่อที่จะได้เป็นครูในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็สอนน้องๆในพื้นที่ตัวเองต่อไป
ใช่ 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 เขาก็จะไม่ต้องเสียค่าเช่าบ้านเสียค่าเดินทางและก็ไม่ต้องโยกย้ายผมคิดว่าจะยอมให้เขาโยกย้ายได้กรณีเดียวเช่นแต่งงานมีครอบครัวไอ้อย่างเงี้ยควรโยกย้ายได้เพราะว่าเราเห็นความสำคัญของเรื่องครอบครัวไม่ใช่สามีทำงานอีกที่หนึ่งภรรยาทำงานอีกที่หนึ่งชีวิตไม่มีความสุขถามว่าเมื่อตัวเองไม่มีความสุขเนี่ยจะไปสอนเด็กยังไงมันให้เขาอยู่อย่างมีความสุขก่อนเพราะวันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขต้องทบทวน2เรื่องใหญ่ๆในการจัดสรรเนี่ยก็คือเรื่องของเงินกับอัตรากำลัง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อัตรากำลังเนี่ยอันดับแรกนะอย่าไปต้องเพิ่มก็ได้ฮะ
ค่ะ
คือขอความสมัครใจของคุณครูที่เกินโรงเรียนในเมืองอ่ะ ใครจะอยากกลับบ้านเกิดบ้าง ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกรุงเทพแล้วผมไม่ชอบผมกลับบ้านเกิดผม
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยเราไม่เสียเวลาเกินการเดินทางค่าครองชีพก็ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูปรารถนาจะย้ายกลับถิ่นเนี่ยผมคิดว่าเราลองเกลี่ยอัตรากำลังใหม่สิให้เขากลับไปอยู่โรงเรียนในภูมิลำเนาเกิดของเขาแล้วเหลืออัตราว่างกี่ตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ
เข้าโครงการครูพัฒนาท้องถิ่นเพื่อให้เขากลับไปเป็นครูที่โรงเรียนบ้านเกิด แล้วเขาก็จะไม่ย้าย ตอนนี้ ไอโครงการดีๆเหล่านี้ในอดีตมันก็เคยมีเขาเรียกโครงการครุทายาท
ค่ะ
ก็เอาคนที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูในท้องถิ่นตรงนั้นเนี่ยมาเรียนแล้วกลับเป็นครูเลย วันหนึ่งผมบอกแล้วเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยน รัฐมนตรีก็มีความคิดเป็นของตัวเองพรรคนั้นฉันเป็นฉันไม่เอาแนวคิดนี้ฉันตั้งแนวคิดขึ้นมาใหม่
อืม
เราก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันจะไปแก้ปัญหาได้ยังไง
ค่ะ คือมันก็ไม่เดินหน้าสักทีมันย่ำอยู่กับที่กับถอยหลังเออค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างงั้นแล้วสักนิดหนึ่งได้ไหมคะมันจะมีปัญหาของผู้ปกครองเองที่เขาเป็นการสะท้อนเข้ามานะคะเขาบอกว่าการเรียนการสอนเนี่ยอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำตั้งแต่ช่วงต้นแล้วเราเห็นปัญหาเนี่ยหลากหลายมุมมองที่เกิดขึ้นแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการไปเรียนพิเศษค่ะอาจารย์เขาบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพ่อแม่ที่ต้องเสียเงินเรื่องของ
ใช่ครับย่ำอยู่กับที่ใช่
เรียนพิเศษเพิ่มเติมช่วงหลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์นี่เยอะเหลือเกินโดยเฉพาะในประเทศไทยตรงนี้เราจะลดได้อย่างไรหรือว่าการเรียนการสอนในห้องเรียนมันไม่เพียงพอคะมันเลยจำเป็นที่ต้องไปเรียนเสริมแบบนี้
มันมีหลายเหตุผล
อาค่ะ
ถามว่าทำไมในอดีตถึงไม่ต้องเรียนกวดวิชาเยอะขนาดนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยเรียนขนาดนี้นะผมก็จะเรียนบ้างนิดหน่อย
อ๋อค่ะ สมัยอาจารย์ก็ไม่ได้เรียนหนักขนาดนี้นะ
ไม่ได้เรียนขนาดนี้ครับผมก็จะเรียนบางวิชาที่ผมอยากได้เทคนิคการคิดเลขอย่างเงี้ยนะเพื่อจะไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องใหญ่เนี่ยก็คือคนที่เรียนพิเศษเนี่ย เขาอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะ ที่
ตัวเองปรารถนาใช่ไหมคะอืม
ปรารถนางั้นเขาก็ต้องเรียนกวดวิชาซึ่งเรียนกวดวิชาเนี่ยเขาไม่สอนเรื่อง อื่นๆที่ไม่ออกข้อสอบ เช่นคุณธรรมจริยธรรมอบรมสั่งสอนความมีวินัยของเด็กเขาเน้นเลยการคิดเลขเนี่ยคิดยังไงให้เร็วที่สุดที่ได้คำตอบ
จริงค่ะ
มันเราก็อาศัยเทคนิคเหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งโรงเรียนไม่ได้สอนแบบนั้นโรงเรียนเนี่ยจะสอนตามหลักวิชาการคือสอนไปตามขั้นตอนกระบวนการอันนี้ไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
เพราะอะไรโจทย์การสอบเข้ามหาลัยเป็นอีกแบบหนึ่งก็มีคนเสนอว่าต้องไปแก้วิธีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยมีคนเริ่มพูดฮะก็ให้ทุกคนเข้าไปเรียนหมดเช่นคณะแพทย์
อืม
นี้พอทุกคนเข้าไปเรียนหมดมันเป็นไปไม่ได้เนื่องจากคนสมัคร 40,000 รับแค่ 1,000 คน
ค่ะ
มันก็ต้องสอบคัดเลือกคนก็เลยต้องเรียนกวดวิชาเลวร้ายที่สุดคือทุจริตการสอบ
อืม
อย่างเช่นมีข่าวเมื่อ
ก็ล่าสุดนะใช่ค่ะ
วันสองวัน มันมีเหตุผลก็คือการอยากเข้าคณะที่คะแนนสูงๆแล้วตัวเองก็ต้องไปเรียนกวดวิชาในขณะที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูก็ไม่ได้สอนในสิ่งที่เขาอยากได้และที่เลวร้ายที่สุดคุณครูในห้องเรียน ไม่สอนในชั่วโมงหรือสอนแบบ
กักๆไว้เหรอคะ
กักด้วยไม่เต็มที่บ้างหรือสอนเต็มที่บ้างก็แล้วแต่มีความหลากหลายตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์ก็เอาลูกศิษย์ตัวเองมาสอนพิเศษก็ได้เงินได้ทองอันนี้มีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท
อืม อืม อืม
ซึ่ง มันก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหลายหลายเหตุผลมากที่เขาต้องเรียนผมว่าคิดเรื่องใหญ่เนี่ยก็คือเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัย
อืม
เพราะแนวโน้มเนี่ยไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ตอนนี้เรามีมหาลัยของรัฐ และเอกชนรวมกันเนี่ย100 กว่าแห่ง
ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเราไม่เลือกคณะมากเนี่ยทุกคนจะได้เรียนถึงปริญญาเอกหมด
อืม
นั้นก็เรียนอะไรก็เรียนไปเช่นตอนกรณีของประถมเนี่ยเราก็เอาเด็กประถมไปเรียนกวดวิชาผมถามเรียนไปทำอะไรครับ เด็กประถมให้เขาเรียนให้สนุก
แหม เออค่ะ
เรื่องใหญ่ของเด็กประถมเนี่ยขอ3เรื่อง
คุณอาจารย์ ค่ะเรื่องไหนบ้างคะ
อ่านออก
อา
เขียนได้
ค่ะ
คิดเลขเป็น
อืม
เพราะถ้าเขา
พอแล้วใช่ไหมคะ
พอแล้วครับ
ไม่ต้องไปเคี่ยวเข็ญขนาดนัก <chuckles> ค่ะ
ใช่ ใช่ให้เขาสนุกกับการเรียนออกกำลังกายมีสติมีปัญญามีร่างกายที่แข็งแรงมีทักษะในการแก้ปัญหาชีวิตวันนี้เราเด็ก
ค่ะ อืม
ประถมมาเรียนพิเศษเรียนกันทุกวันรัฐบาลก็
อัดกันน่าดูเลย
อัดน่าดูรัฐบาลก็บอกลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้คุณครูชอบ
ค่ะ
เพราะว่าได้มีเวลาสอนพิเศษมากขึ้นซึ่งผิดเพี้ยนไปหมดเลย
คือจริงๆเขาตั้งใจว่าคือเพิ่มเวลาเรียนรู้นี่คือเพิ่มให้น้องได้มีการ
ไปค้นคว้า
เป็นวิชาอื่นที่แบบว่าอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคณิตภาษาไทยภาษาอังกฤษคือนอกเหนือจากนั้นคือจริงๆก็นโยบายดีแต่ว่าไปเป็นอีกแบบหนึ่งเออ
ใช่ ใช่ใครอยาก ใช่ครับสมมุติว่า ตอนเย็นอยากเล่นฟุตบอลก็ไปเล่นฟุตบอล
อืม
อยากเรียนวิชาเกษตรอยากเลี้ยงสัตว์
ก็คือเพิ่มทักษะเออ
ใช่ครับเพิ่มทักษะชีวิตอยากจะ เล่นดนตรีก็ไปเรียนดนตรีเพื่อเพิ่มทักษะความเป็นมนุษย์
อืม อืม
ไม่ใช่เรียนแต่คณิตวิทย์อังกฤษคณิตวิทย์อังกฤษอยู่เท่านี้
ค่ะ
มันเหมือนกับต้นไม้ที่ใส่ปุ๋ยอยู่3ชนิด
อืม
ชีวิตความเป็นมนุษย์ไม่ใช่แค่ตรงนั้น
อืมคือมันมีอะไรมากมากกว่านั้น
ใช่ครับ
อาจารย์คะถ้าอย่างงั้นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะอย่างปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่มีการทุจริตเรื่องของข้อสอบแล้วก็จับได้เลยทั้งขบวนการมีคนที่เข้าไปใส่แว่นแล้วก็มีภาพถ่ายออกมาแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยเนี่ยเขาบอกว่าคือตรงนี้เองมันสะท้อนอะไรกับสังคมที่เกิดขึ้นคะอาจารย์
ความซื่อสัตย์ไงฮะ
อืม
ทุกวิชาชีพต้องบอกกันว่ามีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์หมด แปลว่าเราสอนคนไทย คำว่าสอนเนี่ยไม่ใช่โรงเรียนนะครับครอบครัว ครอบครัวเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่อบรมสั่งสอนลูกเพราะฉะนั้นเด็กต้องใช้เงินวันตั้ง800,000ในการสอบเพื่อจะทุจริตเข้าคณะแพทย์เนี่ยใครเป็นคนจ่ายเงินให้เด็ก
อืมก็ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง ถามว่าผู้ปกครองยอมจ่ายเงินได้ไงในเมื่อมันเป็นการทุจริต เราควรจะสอบด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ได้ก็ไปทำอาชีพอื่น ทำไมเราต้องยอมจ่ายเงินเพื่อจะเรียนในคณะเหล่านี้ แปลว่าคนไทยมีปัญหาเรื่องการไม่ซื่อสัตย์เนี่ยสูงมากซึ่งเราก็ติดอันดับโลกเหมือนกัน
อืม
มันเรื่องพวกนี้มันจะแก้ที่โรงเรียนหรือการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้คือถ้าถามผมเนี่ยความเกี่ยวข้องกับมนุษย์หรือเด็กเนี่ย มันเริ่มต้นจากครอบครัว
ค่ะ
เมื่อครอบครัวอบรมสั่งสอนลูกอย่างไรเนี่ย แล้วถึงขยับต่อมาไปที่โรงเรียนแล้วเด็กส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากกว่าครูเนี่ยแต่เราก็ไปให้ความหวังกับโรงเรียนหรือกับครูมากเกินไป เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบลูกหรือบุตรหลานของเราด้วยการสอนง่ายๆเนี่ยเช่นดูแลเขาทำการบ้านซิวันนี้มีการบ้านไหม
ค่ะอืม
อันที่สองวินัยขั้นพื้นฐาน เช่นการตรงต่อเวลาความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบต่อหน้าที่กินข้าวแล้วเก็บ
อืม
จานไปล้างไหมซักผ้าไหมถูบ้านไหมพวกนี้เป็นวินัยหมดก็มีคำกล่าวว่าคนไทยเลี้ยงลูกเป็นเทวดาคือไม่ต้องทำอะไรทำให้ทุกอย่าง
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เด็กอ่อนแอ
ค่ะ
ทำให้เขาฝึกความอดทนรู้จักการสู้ชีวิตมีระบบมีระเบียบมีวินัยชีวิตแล้วเขาจะ ทำอะไรได้ต่อไปอีกเยอะ แต่เราอะให้เรียนอย่างเดียว
อืม
พอเรียนอย่างเดียวเนี่ยบางทีเด็กเครียดเบื่อ
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมาจากครอบครัวส่วนหนึ่ง แต่นี้ มันมีความเกี่ยวพันกับระบบสังคมอื่น เช่น โรงเรียนเนี่ย เขาฝากความหวังไว้กับ ผู้ปกครองเนี่ยฝากความหวังไว้กับครูทั้งหมด
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่นะครับ ผู้ปกครองคนในชุมชนเองเนี่ยต้องช่วย เช่น ช่วยไปเป็นวิทยากร ช่วยจัดกิจกรรม ช่วยบริจาคเงินทอง วันนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลทำได้เนี่ยใครที่บริจาคเงินให้กับการศึกษาเนี่ยเราลดหย่อนภาษีให้ 200%
อืมอันนี้น่าสนใจเลยนะค่ะ
น่าสนใจ แต่คนไทยไม่ทำบุญกับโรงเรียนครับ
เออจริงค่ะเราไปทำบุญอย่างอื่นนะ
เราไปทำบุญกันอย่างอื่นเช่นทำบุญที่วัดก็ทำได้
เออค่ะ
แต่ผมถามว่าวัดเนี่ยควรจะสร้างอะไรใหญ่โตไหม
อืม
วัดควรจะ เล็กๆ แล้วก็ไม่ควรจะสร้างวัตถุใหญ่โตแล้ว เอาเงินไปพัฒนาด้านอื่นหรืออยู่
อืม
ที่โรงเรียนดีกว่า
คือเราลืมเรื่องของการศึกษาเลยนะจริงๆแล้วเรามีการกองทุนเนาะเพื่อการศึกษาแล้วก็ให้สำหรับคนที่สนใจแล้วก็บริจาคอัดเข้ามาเนาะเผื่อที่มันจะได้เอาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ได้อันนี้น่าสนใจมากค่ะๆอืม
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นก็ให้ประชาชนเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการจัดศึกษา ไม่ใช่รอแต่กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลให้เรียนฟรีให้เรียนฟรีตลอด
เออค่ะ
ผมถามว่าคนที่มีเงินเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านเนี่ยบริจาคให้โรงเรียนสัก1 ล้านบาทในขนาดเล็กเรียนในชนบท โรงเรียนจะทำอะไรได้อีกมหาศาลเลย แล้วเขาก็เอาเงินที่บริจาคเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
มาตรการจูงใจเนี่ยรัฐบาลทำเลยฮะ300%ผมก็อยากรู้ว่าคนที่มีฐานะเงินทองดีๆเนี่ย
อืม
หรือ ประชาชนในชุมชนที่พอจะมีรายได้เนี่ยยินดีจะบริจาคเงินเหล่านี้ให้กับโรงเรียนเพื่อจัดการศึกษาไหมไม่ใช่นั่งแบมือแต่รัฐบาลรัฐบาลก็กำหนดมาตรการเชิงภาษีเอาไว้ว่าใครที่ช่วยสนับสนุนการศึกษาเนี่ยเพิ่มอีกนะจาก200เป็น300ผมคิดว่า
อืม
น่าจะเป็นอันหนึ่งที่ ควรจะให้ความสำคัญกับการศึกษาได้ดีขึ้น
อืมเยี่ยมเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
สื่อ สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยมีรายการ IQ 180 เราก็นั่งดูทีวีตอนเย็นเพื่อจะตอบปัญหาแข่งกับเด็กโรงเรียนดังๆ เช่นเตรียมอุดมสวนกุหลาบ
ค่ะ เออๆ
วันนี้รายการเหล่านี้ไม่มี
เออจริงนะโอ้โฮพออาจารย์สะกิดมาโอ้จริงนะ
เรามีอะไรครับ
ค่ะเออ
ตอนคืน6โมงถึง 2-3 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่เด็กควรจะนั่งทำการบ้านโดยผู้ปกครองต้องคอยสอนหรือคอยดูลูก
ค่ะ อืม
เราเปิดทีวีให้ลูกดู
ค่ะมีแต่ละคร
มีแต่ละครนอกจากความบันเทิงผมถามว่ามีอะไรอีก
ค่ะ
แล้วตบกัน
อืม
ตีกัน เด็กก็จะซึมซับพฤติกรรมเหล่านี้ เราก็เห็นความรุนแรงเกิดขึ้นในสังคมเยอะไปหมด ก็เด็กก็ซึมซับเหล่านี้ แย่งสามีกัน นะผู้หญิง2คนแย่งผู้ชายคนเดียว
อือฮึ
ผมถามว่าผู้หญิง2คนน่าจะรวมตัวกันไปตบผู้ชายนะ ไม่ใช่ตบผู้หญิงด้วยกันนะ เพราะผู้ชายนิสัยไม่ดีแล้วใช่ไหมครับ
เออค่ะ ค่ะ
เพราะไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะซึมซับเด็ก
อืม
ฉะนั้นเด็กเนี่ยควรจะใช้เวลาว่างตอนเย็นเนี่ยทำการบ้านไม่ใช่ดูละคร
อืม
นักวิชาการเรียกว่าละครน้ำเน่า
อ๋อค่ะ
แต่ผู้ผลิตการดีเพราะเรตติ้งคนชอบดูเยอะไอ้สิ่งเหล่านี้อย่าโทษแต่คุณครูเห็นไหมครับ
อืม
สื่อสังคมคนที่อยู่รอบข้างเราผลิตรายการอะไรให้กับเยาวชนคนไทยดู รายการเหล่านี้ไม่เคยสร้างแง่คิดทางปัญญา สร้างแต่ความบันเทิงเพียงอย่างเดียวไอ้สิ่งนี้ก็ควรจะคิดกลับมาด้วย
ค่ะ
โดยสรุปเนี่ยผมคิดว่าการปฏิรูปการศึกษาที่เราอยากเห็นเนี่ยมันจะมาทำที่ส่วนใดส่วนหนึ่งที่การศึกษาอย่างเดียวที่คุณครูเพียงอย่างเดียวเนี่ย
มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ค่ะ
คงเป็นไปไม่ได้แต่วันนี้ถ้ารัฐบาลอยากจะทำให้เห็นผลภายใน 1-2 ปีที่ท่านเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าควรจะทำ2เรื่องเท่านั้น คือ1เนี่ยเรื่องการทุจริต ตรงไหนที่มีการทุจริตรัฐบาลควรจะสั่งโดยมาตรา 44 ให้พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ไป
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เริ่มทำอยู่บ้าง อันที่2เนี่ยคือการออกกฎหมายที่ออกในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้เพราะว่าสภาล้มทุกทีกว่าจะผ่านกฎหมายแต่ละฉบับใช้เวลานานมาก
ค่ะ อือฮึ
วันนี้กฎหมายที่ออกโดยสนช.เนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วละออกได้หลายฉบับเพราะฉะนั้นกฎหมายที่จำเป็นต้องออกในสถานการณ์แบบนี้รีบออกเลย
อืม
แต่ฟังความคิดเห็นให้รอบด้านเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาต่อมาก็รัฐบาลก็ออกกฎหมายมาแก้เหล่านี้เพื่อให้เกิดการปฏิบัติเมื่อมีการเลือกตั้งแล้วอันนี้ควรจะรีบทำเพราะว่าตามแผนที่วางไว้ก็คืออีกประมาณปีเศษๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่เป็นกฎหมายในส่วนที่สำคัญเร่งด่วนก็ควรจะทำเช่นในกระทรวงสาธารณเนี่ยพรบการจัด ระเบียบบริหารราชการกระทรวงสาธารณ
คือมันจะได้สะสางกันด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหามานานเราก็จะได้คลี่คลายแล้วก็แน่นอนว่าหลังการเลือกตั้งก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้เลยไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่อาจารย์คะถ้างั้นแล้วสุดท้ายค่ะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะเป็นคำแนะนำถึงภาครัฐเองรวมไปถึงผู้ปกครองเองเรื่องของการศึกษาถือว่าเป็นหัวใจที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติเชิญค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ก็อย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ว่าการศึกษาเนี่ยต้องเข้าใจว่าการศึกษาคืออะไรแล้ว อย่าโยนไปให้ที่กระทรวงสาธารณหรือรัฐบาลหรือคุณครูเพียงอย่างเดียวทุกคนต้องร่วมกันจัดการศึกษาให้กับเด็กโดยเฉพาะครอบครัวที่ต้องดูแลบุตรหลานของตัวเอง และทุกคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องช่วยกันไม่งั้นไม่มีทางที่การศึกษาจะดีขึ้นได้ และฝากไว้ว่า ถ้าเราอยากได้ ครูซึ่งเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการจัดการศึกษาเนี่ยเราต้องกล้าลงทุนฮะ เช่น คนที่เข้าสู่วิชาชีพครูเนี่ยรัฐบาลกล้าให้ค่าใบประกอบวิชาชีพไหมโดยที่ไม่ต้องทำเรียกว่าวิทยาฐานะ
ค่ะ
คือเมื่อ ทดลองงานผ่านเสร็จได้ใบประกอบวิชาชีพครูก็ให้ได้รับเงินเดือนเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเราได้คนที่มีสติปัญญาชั้นเลิศมีความประพฤติที่ดีเนี่ยเป็นคนดีและคนเก่งที่เราพูดกันเนี่ย ผมคิดว่ามันจะทำให้การศึกษาไปได้ไกลซึ่งรัฐบาลควรจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งมันทำได้เลย อันนี้การศึกษาก็จะดีขึ้น
อืม
แล้วต้องมีความอดทนครับอย่าทำปี2ปีแล้วบอกว่าต้องดีขึ้นภายในพริบตาเหมือนปลูกต้นไม้ไม่ได้ดีขึ้นภายในปี2ปีต้องใช้เวลา 5-10 ปีวันนี้ผมมั่นใจว่าแนวโน้มการศึกษาไทยเริ่มดีขึ้นแต่เราต้องอดทนให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเข้าสู่ระบบไปแล้วมีประสบการณ์สัก3ปี5ปีเขาก็จะมีทั้งความรู้และก็ทักษะในการถ่ายทอดหรือว่าสอนเด็ก
ค่ะ
แล้วถ้าเราไม่ได้คนที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยวันนี้บางทีเราเป๋นะ
อืม
ใครก็ได้จะมาประกอบวิชาชีพครู
ค่ะ
ถามว่าใครก็ได้ไปขายยาเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ไม่ได้ฮะเช่นเดียวกันนะคนที่จะเข้าสู่วิชาชีพเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้จริง
อืม
และครูของครู คืออาจารย์มหาวิทยาลัย วันนี้เราแทบจะไม่พูดปัญหาในมหาวิทยาลัยเลย
อืม
เราหาคนมาเป็นครูในมหาวิทยาลัยก็ยากพอสมควร
อืมจริงค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ายากพอสมควรเราไม่ได้คนที่มีสติปัญญาชั้นเลิศ ไม่ได้คนที่เป็นคนดี ยังทุจริตยังขี้โกง ผมถามว่าแล้วครูจะเอาอะไรไปสอนเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจัยแห่งความสำเร็จคือเรื่องของคน
อืมค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะวันนี้ต้องบอกว่าครอบคลุมทุกมุมมองแต่ก็ยังมีหลายประเด็นที่อาจจะต้องหลังจากนี้ขอเวลาอาจารย์มาพูดคุยกันเพิ่มเติมด้วยนะคะต้องบอกว่าสังคมเรื่องของการศึกษาแล้วก็หัวใจเหลือเกินนะคะนั่นคือเรื่องของบุคลากรที่จะมาเป็นคุณครูค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะทางด้านของรองศาสตราจารย์นาวาอากาศโทดรสุมิตรสุวรรณนะคะที่ท่านมาให้ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากอาจารย์ขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาแตกประเด็นเรื่องของปัญหาการศึกษาที่เกิดขึ้นเราจะเห็นมุมมองที่มันหลากหลายนะคะปัญหาเรื่องของโครงสร้างปัญหาเรื่องของบุคลากรปัญหาเรื่องของผู้ปกครองแล้วก็ตัวของนักศึกษาเองด้วยนะคะเรื่องของการเรียนกวดวิชาที่อาจจะมากขึ้นเหลือเกินแต่ว่าการพัฒนาการของนักศึกษาหรือว่าเด็กไทยนั้นไม่ค่อยที่จะก้าวหน้าค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นนั่นคือเรื่องของการทุจริตนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของการทุจริตแต่ว่าหัวใจนั่นคือเรื่องของความซื่อสัตย์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมากค่ะวันนี้เราได้หลากหลายมุมมองแล้วก็มีการวิเคราะห์เรื่องของปัญหาแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าอนาคตของประเทศชาติจะเดินหน้าต่อไปได้ถ้าทุกคนช่วยกันค่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ